อ่ะเราจะมาโขลกอ่าสำหรับส่วนประกอบในการทำน้ำพริกอ่องกันนะคะ ก็มีประกอบไปด้วยของทุกอย่างเราจะเอาไปแบบเหมือน grill ให้มันมีกลิ่นหอมๆ มีกระเทียม มีเขาจะเรียกว่าถั่วเน่าเนอะถั่วเน่าตัวนี้มันทำมาจาก
ถั่วเหลือง
อ่าถั่วเหลืองแล้วเขาก็เอาไปทำหมักไว้ให้มันมีกลิ่นแบบ
เอาไปหมัก
กลิ่นเฉพาะตัวของทางภาคเหนือ
อืม
ต้องเป็นคนเหนือนะ แล้วก็จะมีพริกพริกแห้งที่เราเอาไปแบบ grill ให้มันมีกลิ่นหอม รวมถึงกระเทียมกับหัวหอมตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนผสมหลักของเครื่องปรุงเราในวันนี้นะคะ
อืม
เราจะดูกันว่าหลังจากโขลกเสร็จเนี่ยมันผสมกันลงตัวไหม แล้วเราจะทำออกมาอร่อยไหมอ่าเรามาลองชิม
เออ
เอ๊ะ มาลองแบบลุ้นกันดูว่ามันกินได้ไหมนะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหลกยังคะ
ได้แล้วเนี่ย ลองดูเลย
อ้าวเหรอ
มาดูก่อนสิ เดินมาดิ
ไหน
ก็มาใกล้ๆสิช่างกล้องอ่ะดูไกลไปหน่อย
อ้าวเหรอโอเค
นี่นี่นี่ดู นี่เป็นอย่างนี้ โอเคไหมอ่าได้แล้วได้
พริกต้อง พริกต้องแหลกกว่านี้ไหมคะ
แหลกค่ะแบบละเอียด
ล
อ๋อ
อ๋อ เอาให้ละเอียดเลยแก
โอ้โหมันต้องโขกแรงๆหน่อยร่วงออกมาแล้ว
เฮ้ย
โขกจนร่วงออกมาจากครก อ่ะ ประมาณนี้ได้ไหม น้อยไปเนอะ
โขก
อ่ะ
โอ้ยค่ะ ละเอียดเลย
โอ้โหมันกระเด็นอะทำไงดี แรงไปไหม เดี๋ยวมันจะเข้าตาไหมเนี่ย
หลับตาดิแก
หลับตาโขกเลยเหรอ มันมองไม่เห็นเดี๋ยวโดนมือนะ
เอาแว่นกันแดดไป
เอาแว่นกันแดดก็ยิ่งมืดแล้ว มันมองไม่ค่อยเห็นไม่ถนัด ประมาณนี้ได้ไหมคะ หรือไม่ได้
อีกนิดค่ะ
อีกนิดนึงอะ อย่าเพิ่งกระเด็นออก
หนูเอามือบังเลยบังไว้ อ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่า อย่างนี้เลย
อาพัฒนา
อ๋อ
อ๋อ
เริ่มเมื่อยละ มือแบบหมดแรงแล้ว
<chuckles>
พร้อมกินแล้ว เริ่มจากโขกไปโขกมา เริ่มแบบหิวแล้ว จะได้กินหรือยัง จะได้กินหรือยังคะ โอเคหรือยังคะ ทีมงานพอไหวยัง เริ่มไม่มีแรงแล้วเปลี่ยนมือกัน หมดแรง
เดี๋ยวฉันไปโขลกแทนไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เออ
ระดับนี้เราต้องทำให้เสร็จ
โอ๊ยขอบคุณ
ต้องให้สำเร็จ accomplish โอเคไหมพี่
พริกพริกต้องอ่าละเอียดกว่า
กว่านี้อีกเหรอ
ใช่
หืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง
อ่ะพี่ลองคงไม่ไหวแล้ว
อ้าวแก
น้อง
ดีใจเลยใช่ไหมล่ะ
เห็นไหม
<chuckles>
โอเคเลยค่ะ
คนละเสียงเลยค่ะ <chuckles>
คนละเสียงนั้นก็คือ อันนี้คนที่แบบ original นะคะ อันนี้ trial <laughs> ก็เลยแบบนั้น
อะฮะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ